นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติวัตตวาอะปรัมปินิทานังอาหรตี พันเตสากยะปุตตะ อภิเทวะพุทธสกาเลตวัมปิกันทนาลปราชานามะ อสิเอกัสมิงสมเย ศีลานิลักขติอหัมปิจักวัคกีอสีติณบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้รับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาเรื่องพระพิมพาขมานิพพาน เป็นอันดับกันที่เก้าสืบกระแสวาระพระบาลีต่อไป ดำเนินความว่าเมื่อสมเด็จพระพิมพายโสธราเถรีภิกษุณีเจ้ากราบทูลขมาสมเด็จพระพุทธเจ้าดังที่แสดงมาในกันที่แปดนั้น จึงนำมาซึ่งนิทานอันอื่นมากราบทูลขมาสมเด็จพระพุทธเจ้าอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นบุตรแห่งสากยราชพระพุทธเจ้าข้า การในเมื่อครั้งศาสนาพระพุทธเจ้าอันทรงพระนามชื่อว่า พระอภิเทพสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้อันว่าพระองค์ในครั้งนั้นก็ได้เสวยพระชาติเป็นพระยาชื่อว่าพระเจ้ากันทนาลปราช อยู่มาสมัยครั้งหนึ่งสมเด็จพระเจ้ากันทนาลปราชก็สมาทานรักษาซึ่งอติกมศีล อันว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ก็ได้ชื่อว่านางจักรวกีก็มีในการครั้งนั้น วันนั้นนางจักรวกีมาสู่สระน้ำแห่งหนึ่ง แล้ว และรักษาศีลอยู่ในสถานที่นั้น ในสมัยครั้งนั้นสมเด็จพระเจ้ากันทนาลปราชนั้นก็เสด็จอยู่ริมฝั่งสระณสถานที่นั้น ก็ได้ทัศนาการเห็นนางจักรวกีอันอยู่ริมสระนั้นจึงมีสุนทรวาจาตรัสถามว่า ดูก่อนพระเจ้าน้องผู้มีภักดิ์อันเจริญเจ้านี้ชื่อใดประสงค์สิ่งใดจึงมาอยู่ในสถานที่นี้ วันนั้นนางจักรวกีก็ถามต่อไปว่าพระองค์นี้ชื่อว่าอะไรเล่ามาเพื่อประโยชน์อันใดในสถานที่นี้เล่า อาตมะนี้ชื่อว่าพระยากันทนาลปราช เรามานี้ด้วยผลอันจะรักษาศีลในสถานที่นี้ กระนั้นก็ดีแล้วพระเจ้าข้ากระหม่อมฉันกับพระองค์จะอยู่รักษาศีลในสถานที่นี้ ขอจงเป็นปัจจัยแห่งพระนิพพานนั้นเถิด แม้ยังไม่ถึงแก่พระนิพพานตราบใด ข้าพเจ้าขอเป็นมิตรสันถวะกันกับพระองค์ไปจนตราบเท่าถึงพระนิพพาน ดีแล้วพระเจ้าน้องเราทั้งสองจะได้เป็นมิตรสันถวะแก่การบำเพ็ญพระบารมีด้วยกันจนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานโน้นเถิด ดูก่อนพระเจ้าน้องจักรวกีเอ๋ย วันนี้ก็เป็นวันอุโบสถบริสุทธิ์อยู่แล้วมาเราจะให้กายเป็นทานกับทั้งดวงใจของเรานี้ให้เป็นทานแก่สุนัขจิ้งจอกในวันนี้เถิด ครั้งนั้นนางจักรวกีก็พร้อมใจศรัทธาจึงกล่าวว่าสาธุดีแล้วพระเจ้าข้า มาเราจะให้กายพร้อมด้วยจิตเป็นทานในการบัดนี้เถิด ในการครั้งนั้น ก็พอสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเที่ยวแสวงหาอาหารณที่ริมฝั่งสระนั้น วันนั้นพระยากันทนาลปราชพระบาทแลเห็นสุนัขจิ้งจอกเดินมาจึงร้องถามไปว่า ดูก่อนสุนัขจิ้งจอก ท่านบริโภคสิ่งไรเป็นอาหารแห่งท่าน เรานี้ก็บริโภคซึ่งมังสะเป็นอาหารเลี้ยงชีวิตแห่งเรา ดูก่อนสุนัขจิ้งจอกเอ๋ย เราทั้งสองนี้จะให้ทานซึ่งกายแก่ท่าน ท่านจงบริโภคซึ่งเนื้อแห่งเราตามความปรารถนาเถิด ด้วยผลอันเราได้ให้องคะเนื้อตนเป็นทานนี้ขอให้เป็นปัจจัยแห่งพระนิพพานเถิด แม้ยังมิถึงพระนิพพานตราบใดก็ดี ขอให้เราทั้งสองนี้ได้เป็นมิตรสันถวะสมัครสังวาสด้วยกันทุกทุกชาติตราบเท่าจนเข้าสู่พระนิพพานเถิด เมื่อทรงกระทำสัตยาธิฐานฉะนี้แล้ว แม้อันว่าชนทั้งสองคือพระยากันทนาลปราชและนางจักรวกี ก็ได้ให้อาตมะเป็นทานแก่สุนัขจิ้งจอกในการนั้น แม้อันว่าพระยากันทนาลปราชและนางจักรวกี นั้นดับขันคันไลจากมนุษยโลกแล้วก็ได้ไปบังเกิดในชั้นดาวดึงสพิภพ เสวยทิพยสมบัติบริบูรณ์ไปด้วยความสุขทุกประการ มีนางอัปสรกัญญาแวดล้อมเป็นบริวาร ข้าแต่พระองค์ ผู้ทรงเป็นวงศากยราชพระพุทธเจ้าข้า แต่บุพชาติปางก่อนได้บริจาคชีวิตเป็นทานปรารถนาเป็นมิตรสันทวะด้วยกันกับพระองค์ แต่ก่อนจะได้ขาดสมัครสังวาสกันกับพระองค์หามิได้ ตั้งแต่นี้ จะขาดสังวาสกันกับพระองค์แล้วโทษอันใดอันหนึ่งพึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ก็ดี ขอพระองค์จงทรงอดซึ่งโทษแก่ข้าพระพุทธเจ้าในกาลบัดนี้เถิด อิติวัตวาอปรัมปินิทานังอาหรติ เมื่อสมเด็จพระพิมพายโสธราเถรีภิกษุณีเจ้ากราบทูลชนี้แล้ว จึงนำมาซึ่งนิทานอันอื่นมากราบทูลขมาสมเด็จพระพุทธเจ้าอีกเล่าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นบิดาแห่งโลกทั้งหลายพระพุทธเจ้าข้า ในการเมื่อครั้งศาสนาพระพุทธกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น แม้อันว่าพระองค์ได้เสวยพระชาติเป็นหงส์ ชื่อว่าพระยาทตะระถมหาหงส์ แม้อันว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพาก็ได้เป็นนางหงส์ ได้เป็นใหญ่แก่ฝูงหงส์ทั้งหลายมีฝูงหงส์เป็นยศบริวารเป็นอันมากยิ่งนักหนา อยู่มาในสมัยครั้งหนึ่ง สมเด็จมิ่งมงคลเขมเทวีเจ้ามาเรียรายโปรยปลายซึ่งบุผาชาติบัวหลวงไว้ในสระอันหนึ่ง วิจิตรรจนางามยิ่งนักหนาก็ปรากฏชื่อว่าเขมสะโบกขรณี เป็นที่สนุกสบายแห่งพระอัครมเหสีเจ้า พระองค์ย่อมเสด็จออกไปประพาสชมเล่นมิได้ขาด จึงตั้งให้นายพรานคนหนึ่งชื่อว่าเขมพราน สำหรับให้รักษาสระนั้นไว้คอยระวังไว้ซึ่งหมู่สิงสัตว์นกเนื้อทั้งหลายไม่ให้เข้ามากล้ำกลายกระทำอันตรายแก่สระโบกขรณีนั้นได้ ครั้งนั้น เมื่อนายเขมพรามได้รักษาสระนั้นแล้วจึงกระทำบ่วงและแล้วเอามาเรียรายไว้ที่ริมสระนั้นบ้างท่ามกลางสระบ้างกระทำทั้งนี้ก็หวังว่าจะมิให้ฝูงนกทั้งหลายลงมากระทำย่ำยีซึ่งดอกบัวทั้งหลายในท้องสระโบกขรณีนั้นได้ ในการครั้งนั้น พระยาพระตะระถะมหาหงส์นี้ ได้ยินกิตติศัพท์แห่งนกทั้งหลายเล่าบอกสืบๆกันมาว่าเขมะสะโบกขรณีนี้เป็นที่สนุกสบายยิ่งนักหนาก็มีความปรารถนาจะใคร่ไปเล่นในสระนั้น ครั้งนั้นจึงพานางหงส์ผู้เป็นภรรยากับฝูงหงส์อันเป็นบริวารทั้งหลายแวดล้อมเป็นยศบริวาร แล้วก็พากันไปสู่สระโบกขรณีนั้น ครั้งนั้นพญาหงส์ก็บินลงสู่สระนั้นกับด้วยฝูงหงส์ทั้งปวง ก็ถูกต้องซึ่งบ่วงแห่งนายพรานอันดักเรี่ยรายไว้ในสถานที่นั้น ครั้งนั้น พญาหงส์มีความกรุณาแก่ฝูงหงส์ทั้งปวงจึงร้องด้วยศัพท์สำเนียงเสียงอันดังหวังจะให้ปรากฏรู้ว่าตนต้องซึ่งภัยแก่ฝูงบริวารทั้งหลายนั้น ครั้งนั้น ฝูงหงส์ทั้งปวงกับนางหงส์เมื่อได้ฟังสีซึ่งเสียงแห่งพญาสุวรรณหงส์ดังนั้นแล้วก็ตกใจแตกตื่นบินหนีไปด้วยกลัวภัยคือความตายในครั้งนั้น ครั้งนั้นยังมีหงส์ตัวหนึ่งชื่อสุมุขะเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ก็แลดูพญาหงส์ในท่ามกลางแห่งฝูงหงส์ทั้งปวงแต่มิได้เห็นพญาหงส์ และเสนาบดีหงส์นั้นจึงบินกลับมา และเห็นพญาหงส์ต้องบ่วงแห่งนายพรานวันนั้น ด้วยความสิเนหาในพญาหงส์เป็นกำลังยิ่งนักหนา เสนาบดีหงส์นั้นก็เข้าไปอยู่ด้วยกับพญาหงส์นั้น วันนั้น นายพรานก็จับหงส์ทั้งสองขังผูกไว้ ครั้นนายพรานจับหงส์ทั้งสองได้แล้วก็นำเอาหงส์ทั้งสองเข้าไปถวายแก่พระนางเขมเทวีเจ้าในการนั้น ในการนั้นพญาหงส์ผู้ประกอบไปด้วยปัญญาก็เทศนาธรรมถวายพระราชเทวีเจ้าฟัง ฝ่ายพระนางเขมเทวีเจ้าเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาแห่งพระยาสุวรรณหงส์แล้วก็บังเกิดปิติโสมนัสยินดียิ่งนักหนา นางพระยาเจ้าก็กระทำการสักการบูชาพญาหงส์เป็นอันมากแล้วก็ปล่อยพญาหงส์กับเสนาบดีทั้งสอง ทั้งสองก็ได้กลับไปยังเขาคิชกูฏอันเป็นที่อยู่แต่ก่อนก็มีในการนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระคุณแก่โลกทั้งหลายพระพุทธเจ้าข้า โทษอันข้าพระพุทธเจ้าละพระองค์เสียแล้วบินหนีไปในครั้งนั้น ก็พึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพา บัดนี้พิมพาจะถวายนมัสการลาฝ่าพระบาทยุคนทั้งคู่ของ ของสมเด็จพระบรมครูเจ้าเข้าสู่พระนิพพานแล้ว ขอพระองค์จงทรงอดซึ่งโทษทั้งหลายนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้าในกาลบัดนี้เถิด อิติวัตวาอปรัมปินิทานังอาหรติ เมื่อสมเด็จพระพิมพายโสธราภิกษุณีเถรีเจ้ากราบทูลฉนี้แล้ว จึงนำซึ่งนิทานอันอื่นมากราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอีกเล่าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นพระบรมครูสั่งสอนแก่มนุษย์และเทวดาอินพรหมทั้งปวงพระพุทธเจ้าข้า ในการเมื่อครั้งศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงพระนามว่าสีหนาถสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ครั้งนั้นพระองค์เสวยพระชาติเป็นดาบสชื่อว่าสุทธดาบส อันว่าข้าพระพุทธเจ้านี้ก็ได้เป็นดาบสินีชื่อธรรมตาบสินี ฝ่ายพระดาบสและตาบสินีทั้งสองนั้น ได้อาศัยอยู่บนเนินอันสูงแห่งหนึ่ง ครั้นอยู่มาในสมัย ออกจากบรรณศาลา แล้วก็เที่ยวไปในระหว่างเนินเพื่อประโยชน์จะแสวงหามังสังอันเป็นเดนแห่งเสือกินไม่สิ้นแล้วเหลืออยู่ ในการครั้งนั้น ยังมีลูกเสือและแม่เสืออยู่ในสุมทุมในระหว่างเนินนั้น และแม่เสือนั้นก็เกิดทุพพลภาพอยู่ จะไปช่วย อาหารนั้นไม่ได้ก็อดอยากอาหารอยู่ช้านาน และแม่เสือนั้นก็ปรารภเพื่อว่าจะกินซึ่งบุตรของอาตมา ส่วนพระสุทธดาบสเจ้าได้เห็นแล้วก็รู้แจ้งซึ่งอาการที่แม่เสือจะกินลูกเป็นอาหารครั้งนั้น จึงมารำพึงคิดว่า อันว่าแม่เสือตัวนี้เป็นเหตุอดอยากอาหารแล้วจึงจะกินซึ่งลูกของอาตมะอย่านะเลย อาตมะจะช่วยเอาชีวิตแห่งลูกเสือนี้ไว้เถิด กายของอาตมะนี้จะให้เป็นทานแก่แม่เสือตัวนี้เถิด เห็นจะได้สำเร็จแก่พระโพธิญาณเป็นแน่แท้ พระดาบสคิดดังนี้แล้วจึงตั้งสัตยาธิฐานว่า ด้วยอานิสงส์ของอาตมะที่ได้ให้กายเป็นทานนี้ขอจงเป็นปัจจัยแห่งพระสัพพัญญุตญาณในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด กระทำความปรารถนาฉะนี้แล้วจึงเขียนอักษรจารึกลงไว้กับใบตาลหวังจะแจ้งข่าวสารแก่นางธรรมตาปสินีในเนื้อความแห่งสารนั้นว่า ดูก่อนพระเจ้าน้องธรรมตาปสินี อันว่าอาตมะผู้ชื่อว่าสุทธดาบสนี้ จะให้ซึ่งชีวิตเป็นทานแก่แม่เสืออันทุพพลภาพในสถานที่นี้แล้ว ครั้นอาตมะจุติแล้ว ก็ขึ้นไปบังเกิดในรูปประพรหม แม้อันว่าพระเจ้าน้องแจ้งในอักษรสารนี้แล้วจงเร่งไปตามทางอันอาตมะไปในกาลบัดนี้เถิด พระดาบสเจ้าจารึกอักษรไว้ฉนี้เสร็จแล้วก็ทอดซึ่งกายกลิ้งลงไปแต่ยอดเนินตราบเท่าถึงซึ่งภูมิภาคพื้นปฐพีอันเป็นที่แม่เสืออยู่ในกาลนั้น ฝ่ายแม่เสือครั้นได้แลเห็นดาบสวันนั้นก็ดีใจยิ่งนักหนาวันนี้ลาภมาถึงอาตมาแล้ว ว่าดังนั้นแล้วก็กัดกินซึ่งพระดาบสตั้งแต่ศีรษะลงมาตราบเท่าถึงบาทาเป็นที่สุดก็มีในการครั้งนั้น แม้อันว่าพระดาบสเจ้านั้นมิได้ทำลายซึ่งฌาน แล้วและดับขันธ์ก็ได้ขึ้นไปบังเกิดในชั้นพรหมโลกก็มีในการครั้งนั้น แม้อันว่าธรรมตาปสินี จะได้รู้ว่าพระดาบสให้อาตมะเป็นทานแล้ว จึงกระทำการกิริยาหามิได้ ในเวลากลางคืนวันนั้น ก็ได้เห็นนิมิตความฝัน ในฝันนั้นว่า อันว่าหทัยวัตถุของพระดาบสนั้นเลื่อนลอยขึ้นไปถึงบนพรหมโลกปรากฏตั้งอยู่ในพรหมโลกนั้น นางธรรมตาปสินีได้เห็นซึ่งนิมิตความฝันดังนั้นแล้วก็ตื่นขึ้นคิดดูซึ่งสุบินนิมิต จึงอัศจรรย์ใจยิ่งนักหนาจึงเข้าไปดูในศาลาพระสุทธดาบสก็มิได้เห็น จึงตามรอยเท้าของพระดาบสเจ้าไป ก็ได้เห็นอักษรที่เขียนไว้ในใบตาลจึงอ่านดูรู้สำคัญว่าพระสุทธดาบสนั้นให้ชีวิตเป็นทานแล้ว และได้ไปบังเกิดในพรหมโลกแล้ว พระนางจึงคิดรำพึงในใจว่า แม้อันว่าอาตมะนี้ก็จะอยู่ไปใหญ่เล่าจะให้ชีวิตเป็นทานเหมือนดังพระสุทธดาบสนั้น เมื่อนางธรรมตาปสินีคิดฉนี้แล้วก็ให้กายเป็นทานในการครั้งนั้น เมื่อนางธรรมตาปสินีกระทำการกิริยาแล้วในครั้งนั้นก็ได้ขึ้นไปบังเกิดในพรหมโลกก็มีในการครั้งนั้น นี่แลข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงเป็นครูแห่งมนุษย์และเทพยดาอินพรหมทั้งปวงพระพุทธเจ้าข้า พระสุทธดาบสนั้นคือพระพุทธองค์เจ้า นางธรรมตาปสินีครั้งนั้นคือข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้แลพระพุทธเจ้าข้า แต่ก่อนข้าพระพุทธเจ้าก็ได้บำเพ็ญบารมีเหมือนกับด้วยพระองค์แต่นี้ต่อไปเบื้องหน้าจะได้บำเพ็ญทานบารมีเหมือนกันกับพระองค์เจ้านี้ก็ยากอยู่แล้ว จะไม่ได้บำเพ็ญกับด้วยพระองค์แล้ว แต่ก่อนจะได้ขาดวิสาสะคุ้นเคยกับด้วยพระองค์ก็หาไม่ได้ จำเดิมแต่นี้ไปก็จะขาดวิสาสะกับพระองค์แล้ว โทษอันใดอันหนึ่งพึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ ขอพระองค์จงทรงอดโทษทั้งปวงแก่ข้าพระพุทธเจ้าในกาลบัดนี้เถิด อิติวัตวาอปรัมปินิทานังอาหรติ เมื่อสมเด็จพระพิมพายโสธราเถรีภิกษุณีเจ้ากราบทูลฉนี้แล้ว จึงได้นำมาซึ่งนิทานอันอื่นมากราบทูลขมาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอีกเล่าว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระภาคเป็นอันงามพระพุทธเจ้าข้า ในการครั้งศาสนาพระโกณฑัญญสิริมัคคะสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ในการครั้งนั้นพระองค์ได้เสวยพระชาติเป็นนายโคบาล อันว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่าพิมพานี้ ชื่อว่านางมัคคะกุมารีเป็นพระราชธิดาของสมเด็จพระเจ้าทิวังคราช ในการครั้งนั้น ในเมื่อนางมัคคะกุมารี เจริญวัฒนาการขึ้นมา มีพระชนพรรษาได้สิบหกปี ครั้งนั้นนางก็ปรารถนาเพื่อว่าจะใคร่ได้ซึ่งสามีนางจึงเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระเจ้าทิวังคราช สมเด็จพระเจ้าทิวังคราชได้ทรงฟังพระราชธิดากราบทูลวันนั้นพระองค์ก็ได้พระราชทานพระพรให้แก่พระราชธิดาว่า ตามพระทัยของเจ้าปรารถนาเถิด ถ้าแลเจ้าเลือกสามีได้เป็นที่ชอบเนื้อเจริญใจของเจ้าแล้วการใด พระบิดาจึงจะให้ราชาภิเษกให้ครองราชสมบัติเป็นใหญ่กว่าชนทั้งปวงในการนั้น แล้วพระองค์ก็ตรัสสั่งเสนาบดีผู้ใหญ่ให้ปลูกโรงพระราชพิธีแล้วจึงให้หามาซึ่งลูกกษัตริย์และเศรษฐีคฤหบดีและเสนาทั้งอำมาตย์ราษฎรทั้งปวง ปรารถนาจะให้พระราชธิดาเลือกดูคู่คู่ที่ควรในการครั้งนั้น ครั้งนั้นนายโคบาลครั้นเวลาเย็นกลับจากเลี้ยงโคแล้วก็บริโภคซึ่งอาหาร ครั้นค่ำก็นอน ในวันนั้นก็ได้เห็นซึ่งสุบินนิมิตความฝัน ในความฝันนั้นว่า อันดวงพระจันทร์และพระอาทิตย์ ก็ปรากฏออกจากปากของอาตมะ แล้วก็มีรัศมีรุ่งเรืองไปในทิศทั้งสี่ก็มีในการครั้งนั้น ในเมื่อนายโคบาลได้ซึ่งสุบินนิมิตดังนั้นแล้วก็ตื่น ก็ตื่นจากที่นอนของอาตมะ ก็พอเวลารุ่งอรุณ แต่เช้าก็ลงอาบน้ำชำระกายบริโภคซึ่งอาหารแล้วก็ทาแป้งแต่งตัวหวีหัวใส่น้ำมัน แล้วก็เข้าไปสู่โรงราชพิธีที่พระราชธิดาเสด็จออกมาเลือกสามีวันนั้น ครั้งนั้น พระราชธิดาทอดพระเนตรเล็งแลดูลูกกษัตริย์และลูกเศรษฐีคฤหบดีทั้งปวงอันนั่งอยู่ในโรงราชพิธีเป็นอันมากจะได้ชอบเนื้อเจริญใจต้องในดวงพระเนตรของพระราชธิดานั้นก็หามิได้ นางพระยาทอดพระเนตรเห็นนายโคบาลเดินเข้ามาวันนั้นเห็นงามในพระทัยของพระนางพระยาปานประดุจว่าองค์พระสุริยะอาทิตย์อันวิจิตรติดต้องในพระทัยของพระนางยิ่งนักหนา พระนางจึงเอาพวงมาลามาสวมใส่ในข้อมือแห่งนายโคบาลในการครั้งนั้น ครั้งนั้นบรรดาลูกกษัตริย์และลูกเศรษฐีคฤหบดีทั้งปวงอันเข้ามานั่งพร้อมอยู่ในโรงราชพิธีนั้น ครั้นเห็นพระราชธิดาเอาพวงมาลามาสวมใส่ในข้อมือของนายโคบาลวันนั้นก็ชวนกันหัวเราะเยาะเย้ยอยู่ไปมาบ้างก็กล่าวตัดพ้อนินทาต่างๆนานา ว่าทีนี้นายโคบาลได้ เป็นพระราชสามีของพระราชธิดาของสมเด็จพระเจ้าทิวังคราชแล้ว ทีนี้ไม่ใช่เด็กเลี้ยงวัวเป็นลูกเขยของสมเด็จพระเจ้าทิวังคราชแล้วก็ ก็หัวเราะเยาะเย้ยอยู่ด้วยถ้อยคำต่างๆฉะนั้น ครั้งนั้นสมเด็จพระเจ้าทิวังคราชก็ทรงพระพิโรธโกรธนี่นักหนาได้รับความละอายแก่ลูกกษัตริย์ลูกเศรษฐีคฤหบดีอันนั่งพร้อมอยู่ในโรงราชพิธีเป็นกำลัง อุตส่าห์ตั้งอารมณ์แข็งพระทัยไว้ด้วยธรรมประเพณี ก็ยกพระราชธิดาของพระองค์ให้แก่นายโคบาลในการครั้งนั้น ในการครั้งนั้นสมเด็จพระเจ้าทิวังคราช พระองค์จึงมาคิดกับเสนาบดีผู้ใหญ่เพื่อว่าจะฆ่าเสียซึ่งนายโคบาลนั้นให้ได้ ครั้งนั้นด้วยบุญญานุภาพของนายโคบาลนั้น อันว่าเทวดาทั้งหลายซึ่งรักษาซึ่งเสวตฉัตรกัมพูฉัตรช่วยอภิบาลป้องกันรักษา และพระเจ้าทิวังคราชมิอาจทำลายได้ ครั้งนั้นนายโคบาลก็ผจญเสียซึ่งกษัตริย์ทั้งหลายในสากลชมพูทวีปให้พ่ายแพ้แก่นายโคบาลนั้น แล้วนายโคบาลก็ได้เสวยสิริราชสมบัติเป็นใหญ่กว่ากษัตริย์ทั้งหลายในสากลชมพูทวีปในการครั้งนั้น ในเมื่อนายโคบาลได้ครอบครองสิริราชสมบัติครอบครองพระนครกับด้วยนางมัคคกุมารีผู้เป็นอัครมเหสีตราบเท่าแห่งพระชนพรรษาอายุสี่สิบปี แล้วพระองค์ก็สละพระนางมัคคกุมารีผู้เป็นอัครมเหสีกับทั้งสิริราชสมบัติ แล้วพระองค์ก็ออกบรรพชาในการครั้งนั้น ข้าแต่พระพุทธองค์ ผู้ทรงพระคุณเป็นที่พึ่งแก่โลกทั้งหลายพระพุทธเจ้าข้า เพราะเหตุด้วยข้าพระพุทธเจ้าครั้งนั้น สมเด็จพระเจ้าทิวังคราชกับเสนาบดีผู้ใหญ่จึงคิดร้ายตั้งพระทัยจะฆ่าพระองค์เสียในครั้งนั้น โทษอันนั้นก็พึงมีแก่ข้าพระพุทธเจ้านี้นักหนา บัดนี้ พิมปาจะถวายนมัสการลาฝ่าพระบาทยุคนทั้งคู่ของสมเด็จพระสัพพัญญูเจ้าเข้าสู่พระนิพพานแล้ว ขอพระองค์จงทรงอดซึ่งโทษอันนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้าในกาลบัดนี้เถิด แสดงมาในเรื่องพระพิมพาขมานิพพานกันที่เก้าก็พอสมควรแก่เวลา ด้วยประการฉนี้